นับตั้งแต่ลีโอเนลเมสซี่อำลาบาร์เซโลนาไป บรรยากาศของสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งนี้ก็ไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นอีกแล้ว และอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าบาร์ซ่าไม่ได้อยู่ในสภาพนี้เพราะเมสซี่จากไป แต่สถานะของทีมนั้นมันกระท่อนกระแท่นมาสักพักแล้ว ช่างห่างไกลกับบาร์ซ่าทีมเดิมเหลือเกิน ทีมที่สโมสรต่างๆเคยเกรงกลัว ซึ่งหากจะต้องหาแพะรับบาปในเรื่องนี้ ก็คงจะไม่พ้นโรนัลด์คูมัน กุนซือที่เก้าอี้ของเขากำลังร้อนฉ่า รวมถึงบอร์ดบริหารที่บริหารได้เละเทะจนน่าใจหายและคงปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนบอลของเจ้าบุญทุ่มนั้นต่างรอดูว่าสโมสรจะทำอย่างไรต่อไป และจะปลดเฮดโค้ชรายนี้ออกจากตำแหน่งได้เมื่อไหร่ ในวันนี้พวกเราจ่าฝูงจึงขอรวบรวมเหตุผลที่แฟนบอลไม่ชอบโรนัลด์คูมัน และทำไมเขาถึงสมควรถูกปลดออกจากบาร์เซโลนา โรนัลด์คูมันเข้ามากุมบังเหียนบาร์ซ่าในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบโดยเขาเข้ามาแทนที่กีเก้เซเตียนกุนซือเก่าที่ถูกปลดออกจากตำแหน่ง หลังพาบาร์ซ่าพ่ายบาเยิร์น แปด ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมปีที่แล้ว คูมันได้เข้ามาเป็นเฮดโค้ชของยักษ์ใหญ่แห่งแดนกระทิงดุ จนตอนนี้เวลาผ่านไปกว่า หนึ่ง ปีแล้ว แฟนบอลทั่วโลกต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามันเริ่มจะเละเทะเกินกว่าจะรับได้โรนัลด์คูมันกลายเป็นแพะรับบาปในเรื่องนี้ทันที ถึงแม้ความจริงจะประกอบด้วยหลายๆสาเหตุก็ตาม รวมถึงสภาพทีมที่กำลังอยู่ในช่วงผลัดใบด้วยนักเตะรุ่นเก่าที่เคยสร้างตำนานเอาไว้มากมาย และจะต้องส่งไม้ต่อสู่นักเตะรุ่นใหม่แทน สถานการณ์ที่คัมป์นูตอนนี้ยังคงตึงเครียด สโมสรได้รับความกดดันจากแฟนบอลอย่างหนัก เพื่อต้องการให้ปลดกุนซือรายนี้ออกไป และต่อไปนี้คือเหตุผลที่แฟนบอลเกลียดโรนัลด์คูมันที่เรารวบรวมมาให้ค่ะ ข้อแรกเขาเป็นโค้ชที่มักจะโจมตีนักเตะตัวเอง หลายๆ ครั้งบทสัมภาษณ์ของคูมันมักพูดถึงทีมว่าอ่อนด้อยลงกว่ายุคที่ผ่านมา ยกตัวอย่างหลังเกมที่เสมอกรานาดาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาไม่มีนักเตะที่มีความเร็วที่เล่นติกิตาก้า และไม่มีนักเตะที่มีเทคนิคดีพอจะเล่นในแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งคือบทสัมภาษณ์หลังเกมพ่ายเบนฟิก้า ศูนย์สาม ที่ลิสบอน โดยคูมันกล่าวว่านักเตะยังไม่ได้รีดศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาอย่างที่ควรจะเป็น และในเกมที่แพ้ให้แอตมาดริด สองประตูต่อศูนย์ ที่ถูกผู้เล่นเก่าอย่างซัวเรสยิง หลังเกมคูมันวิจารณ์นิโก้กอนซาเลสกองกลางดาวรุ่งว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เสียประตูแรก ข้อที่สอง ระบบการเล่นของคูมันที่มักจะใช้ระบบการเล่นที่หลากหลายตลอดการคุมทีมการเล่นระบบ สี่สามสาม ที่เป็นเอกลักษณ์ของบาร์ซ่ามันไม่มีอีกแล้ว คูมันเลือกใช้ระบบ สี่สองสามหนึ่ง ในฤดูกาลแรกของเขาที่เข้ามาทำงาน ก่อนจะปรับมาใช้ สามห้าสอง สลับกับ สี่สามสาม คูมันถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าทำให้บาร์เซโลนาสูญเสียสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ไป ข้อต่อมาคือการมีทัศนคติที่แย่โดยคูมันให้สัมภาษณ์ว่าในแชมเปี้ยนลีกคุณไม่ต้องคาดหวังถึงสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์หรอก การจบอันดับต้นๆในลาลิก้าก็นับว่าเป็นความสำเร็จแล้วคำพูดของเขาถูกแบ่งออกเป็นสองมุมมอง มีทั้งแฟนบอลที่เข้าใจและเห็นด้วย นั่นคือการยอมรับความจริง แต่อีกมุมหนึ่งมันคือการไร้ซึ่งความทะเยอทะยาน ไม่กล้าที่จะฝัน ไม่มีความเป็นนักสู้ และความคิดแบบนี้อาจไม่มีทางทำอะไรประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องนี้บอร์ดผู้บริหารก็ไม่แฮปปี้กับทัศนคติของเขาเช่นกัน ข้อที่สี่ การไม่ให้โอกาสนักเตะอย่างเท่าเทียม คือหนึ่งในประเด็นที่คูมันถูกโจมตีมาตลอดมีนักเตะบางคนแทบจะไม่ได้รับโอกาสจากเขาเลย โดยที่คูมันเองก็ไม่ได้ให้เหตุผลอย่างชัดเจนอีกด้วย อย่างริกิปุช นักเตะที่เป็นประเด็นร้อนแรงมาโดยตลอด เพราะแฟนๆเชื่อว่าเขาเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีและสามารถช่วยทีมได้ ที่สำคัญเดอะกูเล่นั้นเชื่อมั่นในนักเตะที่มีสายเลือดลามาเซีย แต่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้กลับแทบไม่ได้รับโอกาสจากคูมันเลย และข้อสุดท้าย คูมันเป็นโค้ชที่ตัดสินใจผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่นเคสของลุคเดยองที่ทำให้คูมันต้องรับการโจมตีอย่างหนัก แฟนบอลไม่เห็นด้วยกับการเลือกหัวหอกดัตรายนี้เข้ามา เนื่องจากมองว่านักเตะมีคุณภาพไม่ดีพอ และเป็นกองหน้าที่ไม่มีความคล่องตัว มันขัดกับสไตล์ของบาร์ซ่าอย่างสิ้นเชิง แต่คูมันไม่สนใจเสียงวิจารณ์และคว้าลุคเดยองมาร่วมทีม พร้อมกล่าวว่าในลูกกลางอากาศลุคเดยองนั้นอันตรายกว่าเนย์มาร์เสียอีก คูมันเดิมพันกับลุคเดยองท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของแฟนบอลและแน่นอนว่าจนถึงตอนนี้แข้งรายนี้ก็ยังไม่สามารถงัดฟอร์มออกมาได้และนี่คือเหตุผลคร่าวๆที่เรามาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมคูมันถึงควรถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือสักที ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกๆคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ